สวัสดีครับเป็นช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่อันนี้จะเป็นอันจริงๆก็คือ special นะ เพราะว่าไม่คิดว่าคีเคจะส่งมาให้นะครับ อันนี้ต้องคุณคิดอันคิดที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อ Review ก่อนเนาะ เป็น Special Festival นะครับ Only for 7-Eleven นะฮะ ก็ กล่องละ 99 บาท ขายแล้วที่เซเว่นเนาะหน้ากล่องจะเป็น re ของบล็อกVSD 01 02 03 04 แล้วก็มีพวก starter ของภาค D เนาะเขาก็ re มันใส่กล่องนี้ให้นั่นเองในราคา 99 บาทเนาะแล้วก็ ที่หลายๆคนอยากได้ก็คือนี่นะ trigger พิเศษนั่นเองนะครับ สุ่ม 1 ใบ 1 กล่องนั่นเองเนาะก็จะมี front กับ front ของ สีแดงกับสีน้ำเงิน แล้วก็มี draw trigger ของสี เทาสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนั่นเองนะครับ ได้สุ่ม 1 ใบนะ เป็นน่าจะเป็นฟอยล์ปั๊มนูนปะ นั่นเองเนาะอันนี้ก็จะมาแกะ Review กันเฉยๆเนาะการ์ดในกล่องก็จะดูแค่ หลังกล่องมาสุ่มหลังกล่องแบบ double นะ ก็จะ สุ่มทั้ง trigger แล้วก็สุ่มหลังกล่องของเกียร์คอนิเคิลที่เป็น อันนี้เป็นชุด SD นะฮะ ไม่ใช่ TD นะ อู้ ออกมาก็เห็นเลยนะ เป็นน้องยูยุนะฮะ อันนี้เขาให้เป็น trigger text เนาะไม่ใช่ trigger ธรรมดานะ เป็น trigger มี text นะฮะ ก็คือถ้าเป็น draw trigger ก็จะได้ draw trigger ที่บวกหมื่นอ่ะ เอ้ยบวก5,000เป็น draw หมื่นโอเค เป็นฟอยล์ปั๊มนูนเนาะอย่างที่เห็นเนาะปั๊มนูน spot แล้วก็ นูนตรง skill ด้วยนั่นเองก็จะเป็น Overdress Condo UU นะฮะเนี่ย เข้าช่อง guardian แข่งเป็นเกียรติสูงกว่าบวก shield 5,000 เป็น front trigger 20,000 นั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น starter เคยเปิดไปยังคุณพ่อมีแล้วแต่ว่า คุณพ่อซื้อเองหรือเปล่า หรือเขาส่งมาให้ Review <laughs> จำไม่ได้นะ มีแผ่นมีคู่มือให้ด้วยนะ หน้ากล่องก็จะเป็น n e x t a g e เนาะ แล้วก็ให้ n e x t a g e ใบนะครับ ซื้อ2กล่องได้ของครบเนาะ จริงๆ1กล่องก็เกือบครบแล้วแหละ หรือว่าครบเลยนะจำไม่ได้ละ ให้ n e x t a g e มา3ใบเลยเนาะฟอยใบไม่ฟอย3แล้วก็เกรด4ตัวหนึ่งให้เป็นเมทัลลิกาเนาะ ให้โนเจ็ตมาให้มาคู่หนึ่งต้องซื้อ2กล่องเนาะ โนเจ็ตวีคู่หนึ่งเนาะ สำหรับคนที่จะไปรอเล่น โนเจ็ตดีพรีเมียมมันก็กล่องนี้เป็นหนึ่งกล่องที่แนะนำว่าหานะฮะ เพราะว่า หลายๆใบได้ใช้นั่นเองนะ มีล็อตเบรกเอ้ยไทม์เบรกไทม์ลอสล็อตเลเจนด์ มีตัวนี้ยังไงก็ได้เล่นเนาะเอามาเล่นกับตอนนี้ถ้าไม่เล่นกับโคโนเจ็ตก็เอาไปเล่นกับสายเมเดนได้นะเอง อ่ะ ตัวบายก็ใส่เมเดนเหมือนกัน นาบุ กลางๆเนาะ สโมกเกีย เล่นกับ V เนาะ เล่นสไตล์ตอนนี้ก็ได้นะสโมเกีย ให้ตัวบายตอนนี้เอาไปเล่นกับ Maiden Off ได้ ให้อ๋อ ติดกันเนาะ เปิด5 หา 3สำคัญจริงๆให้ ลิบบูมาลิบบูไปใส่พรีเมียมก็ได้ในตอนนี้นะหรืออนาคตก็รอไปใส่พรีเมียมได้นั่นเอง ให้ตัวทิ้ง stride ของภาค V มา3ใบอ๋อ4ใบ ให้ตัวฉับพลันเวิร์กเกอร์ กี่ใบนะโอ้4ใบเลย ให้โนดัน ซึ่ง อ่ะใช่ใช้โนดันได้เพราะว่าชื่อเดียวกัน ถ้าจะเล่นพรีเมียมในอนาคตที่กี่เดือนนะ 2-3 เดือนป้าที่โคโนเจ็ตดีจะออกแล้วถ้าเล่นพรีเมียมอ่ะ ก็เปลี่ยนมาใส่ในพรีเมียมก็ใส่เป็นโคโนดัน V ได้ เพราะมันชื่อเดียวกันมันไม่ได้เป็นโคโนดัน G โคโนดันอะไรมันเป็น โคโนดันเฉยๆได้นั่นเองก็ mix กันได้นะ mix กัน ให้คริเซน2ใบ ให้ draw PG มาคู่หนึ่งนะอย่างที่บอกนะเอาไปเล่นกับพรีเมียมได้ดีเนาะ ให้ draw trigger มาคู่หนึ่ง ให้คริมา6ใบนั่นเองเนาะ แล้วก็ให้ฮิวอูรุรุคนสวยมา4ใบเอาไปเล่นกับ Maiden Off ได้นะครับ ให้ front trigger มา เอ้ยไม่ใช่ front อะไรฟอร์สมาฟอร์ส1ฟอร์ส2ควิกชิลแล้วก็หลังกล้องเป็น เกรด3โห เกรด3เหรอ ตัวไหนนี้ โอ้ตัวที่ไม่มีในกล่องปั๊บ ให้เป็นสตรีมเมเดน เอนกิวซ่านะฮะ อยู่ในชุด EB14 นะไม่ใช่ว่าแบบเป็น promo นะเป็น EB14 ก็จะเป็น ฟอยล์ไม่ปั๊ม นั่นเอง ก็ ประมาณนี้นะครับการ์ดชุดนี้วางจำหน่ายแล้วเซเว่นเนาะตอนนี้อาจจะมี บางสาขาที่ยังของไม่ได้ลงหรือลงแล้วแต่ว่าหมด เหมือนเดิมเหมือนกับตอนที่ กล่อง69 บาทนะครับ เอาบาร์โค้ดเนี้ยไปสั่งกับพนักงานดู บางสาขาเขาก็จะสั่งให้ถ้าพนักงานเขาไม่ขี้เกียจหรอไม่ใช่ เขาได้จะสั่งให้ได้โดยปกติแล้วเขาสั่งให้ได้ก็อาจจะต้องจ่ายเงินก่อนหรืออาจจะต้องจ่ายล่วงหน้าก่อนหรืออะไรก็ตามถ้า เครดิตดีเซเว่นใกล้บ้านจำหน้าเราได้เขาอาจจะอ่ะของมาแล้วค่อยมาจ่ายตังค์ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้สำคัญที่สุดคืออ่ะถามเขาด้วยต้องทิ้งเบอร์โทรไหมครับ เผื่อของมาแล้ว เขาจะได้โทรติดต่อได้เราไม่ได้ไปอย่างนี้ อะไรพวกนี้ก็จะเก็บไว้หลังเคาน์เตอร์ ถ้าเราสั่งไว้เนาะส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้หลังเคาน์เตอร์ เอาบาร์โค้ดนี้ไปให้พนักงานเขาจิ้มนะครับ แล้วก็ลองสั่ง2กล่อง4กล่อง ไม่รู้จะสั่งได้กี่กล่องแล้วแต่สาขานั่นเองเนาะ ก็ ประมาณนี้คลิปนี้สั้นๆนะครับคุณพ่อได้ยูยูมาเนาะพอดีเลยนะสัปดาห์นี้DBT 06ก็จะออกแล้วก็เอาไปใส่ใน deck Cross Overdress พอดีเลยนั่นเองนะฮะก็ ประมาณนี้วันนี้คลิปสั้นๆนะครับไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ